บทสนทนาต่อมาเราจะพูดถึงเรื่องของบทสนทนานี้นะคะ มาดูซิโอ้ยค่อนข้างจะยาวเหมือนกันนะ บทสนทนานี้ อ๋อค่ะ มาเลยค่ะ Günaydın Günaydın ทุกคนรู้อยู่แล้วเนาะ Günaydın แปลว่า Günaydın แปลว่า สวัสดีตอนเช้านะ Günaydın Günaydın buyurun สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ เชิญครับ เชิญค่ะ Ne almak istiyorsunuz ต้องการซื้ออะไรคะ นะคุณต้องการซื้ออะไรคะครับ Bir ekmek ต้องการซื้อขนมปังหนึ่งก้อนนะคะ Bir litre süt süt แปลว่านมนะคะ Ve beş yumurta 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 นะคะแปลว่าไข่ ต้องการซื้อไข่5ฟองนะคะ นี่คำว่า almak istiyorum ก็คือฉันต้องการซื้อ ฉัน ต้องการ ซื้อ ซื้ออะไร ซื้อขนมปังหนึ่งก้อน ซื้อนม1ลิตร และซื้อไข่5ฟองนะคะ แบก็บอกว่า tamam ได้เลย buyurun นี่ครับ นี่ค่ะอ่ะ Başka bir şey istiyor musunuz ต้องการอย่างอื่นไหมครับ คุณต้องการอย่างอื่นไหมคะก็บอกว่า hayır ไม่ไม่ teşekkürler ขอบคุณมากนะคะ Hepsi kaç lira ทั้งหมดเนี้ยนะคะคำว่า hepsi ก็คือทั้งหมด ทั้งหมดอะไรทั้งหมดนี้กี่ลีรา kaç lira นะคะเขาใช้คำว่าลีรา ลองนะคะ ไม่ใช่ลีลานะคะ ไม่ใช่ลีลาด้วยนะคะ ต้องลองออกเสียงเป็นลีรา ลีรา หรือเราจะบอกว่า hepsi ne kadar ก็ได้เหมือนกันนะ ne ka ne ka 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 ต้องเขียนเป็น ne นะคะ ne kadar Hepsi ne kadar หรืออาจจะได้ยินนะคะ Hepsi นะคะ บางคนอาจจะได้ยินนะคะ Kaç para ก็แปลว่าราคาเท่าไหร่ กี่บาทนะคะกี่ลีราไม่ใช่บาทเนาะราคาเท่าไหร่เอาง่ายๆนะคะ ทั้งกี่ลีราเป็นเงินจำนวนเท่าไหร่นะคะ เท่าไหร่นะคะใช้ได้เลยนะคะ safe safe ก็ใช้แบบนี้นะคะ ne kadar เอาแบบ safe safe นะคะ Hepsi kaç lira Hepsi ne kadar Hepsi kaç para นะคะเขาก็ถามมาเบก็บอกว่า อะไรคะ7ภาษาตุรกีคือ yedi yedi lira lira นะคะ แบเออานะคะก็บอกว่า buyurun teşekkürler นี่ครับนี่ค่ะ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากค่ะอาก็บอกว่า โอ้ย แล้วก็จบนะคะ นี่คือเรื่องต่อมาแล้วนะ ก็จบ
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเรียนรู้ภาษาตุรกีกับช่อง ICST กับซีมนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากเรียนรู้ภาษาตุรกีแบบจริงจัง ตั้งแต่พื้นฐานเป็นลำดับขั้นตอนเลยนะคะ ระดับ A1 ก็สามารถที่จะส่งข้อความไปข้างใต้หรือว่าคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะคะ